สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มากินข้าวกับแหนมตุ้มจิ๋ว นี่ค่ะ อันนี้มันสิบนี่ค่ะ แพ็คหนึ่ง200 กรัม50 บาทค่ะ แหนมตุ้มจิ๋วอร่อยมาก นะคะ เนื้อล้วนๆบ่มีมันเด้อค่ะนี่ มี หนังกับหนังล้วนๆ นี่ค่ะ แหนมตุ้มจิ๋ว200 กรัม แค่50 บาท ใครสนใจกะ แอดไลน์เข้ามาเด้อค่ะ 0813600853 เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าทางในมันสิเป็นจั่งใด นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้างในมัน แห้ง บ่มีมัน ค่ะ หนังล้วนๆหนังนี่ก็สิขูดมันออกให้หมดเลยค่ะ สิเป็นแบบนี้ กินกับข้าวนี่โอ้แซ่บคัก กินกับข้าวเหนียว แซ่บพี่น้องกำลังพอดี แอดไลน์เข้ามาได้แล้วค่ะ ยายจิ๋มก็สิขายอยู่ ไส้กรอกอีสาน หมูแดดเดียวแหนมตุ้มจิ๋ว ยังแซ่บเลยพี่น้อง กินกับข้าว ข้าวเจ้าเลยเหนียวก็แซ่บ อร่อยมากๆอร่อยมากๆ กระเทียมกับกระเด็นกระดอนเนาะ สั่งเข้ามาได้เด้อ ซื้อ500 บาทขึ้นไป ส่งถึงหน้าบ้านพี่น้องเลย ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ซื้อ500 บาท ขึ้นไป ส่งฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ มันไส้กรอกอีสาน ครึ่งกิโล100 บาท หมูแดดเดียว200 กรัม100 บาทเหมือนกัน เราขายไม่แพงนะคะ แหนมตุ้มจิ๋ว200 กรัม50 บาท อร่อยจริงๆเลย กัดพริกเข้าไป โอ้ แซ่บขนาด ผู้ใดบ่มักมันเนี่ยบ่ นี่ค่ะแหนม ย่างแซ่บเลยพี่น้อง อร่อยมากๆ ไม่ได้ใส่สารกันบูด ไม่ได้ใส่ดินประสิว ของ สดๆคุณภาพค่ะ ของสดๆคุณภาพเลยนะคะ เนื้อล้วนๆหนังล้วนๆ ใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิลงเฟซให้เบิ่ง ยายอ้วนชวนกินแซ่บๆโลโก้ของยายจิ๋มค่ะ เพราะว่ามีช่อง YouTube ยายอ้วนชวนกินแซ่บๆ ยุคนี้มันยุคโควิดเนาะค่ะพี่น้อง ไปไสกับบ่ได้ไปไสกับลำบาก มีอาหารส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยเด้อค่ะเด้อ สั่งเข้ามาเลย500 บาท ส่งถึงหน้าบ้านฟรีค่ะฟรี แอดไลน์เข้ามาเลยเด้อค่ะ